รอไว้ก่อน รอ รอ ออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวค่อยเข้ามา ฮะ อยากเข้ามา รอก่อน ไอ้เจ้าออครับ เขาจะขอเข้ามานอนในบ้าน ออนี่เป็นหมาจร ดู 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 ตอนนี้กำลังออกกำลังกายอยู่ เดี๋ยวออมันจะเข้ามาในบ้าน เขาจะเข้ามานอนในบ้านครับ ไปแล้ว รู้ว่าเข้าไม่ได้ เดี๋ยวก็มาอีก